สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้มา DIY ชุดโคมไฟ ติดผนังนะครับแบบเซ็นเซอร์ซึ่งหลายคนบางทีอาจจะ ซื้อไปแล้วแล้วก็หมดประกันแล้วมันก็เสีย นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูวงจรภายในแล้วก็ทำการ DIY ใหม่ นะครับว่าจะซ่อมได้ไหม นะครับอันนี้ผมจะเทียบให้ดูอันนี้ตัวที่ซื้อมาพร้อมกัน นะครับแต่ว่า2ตัวเนี้ย ไปละ จากไปแล้วนะครับอันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เกือบปีแล้วตัวนี้นะครับวันนี้ก็ไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้หลักการทำงานนะครับก็จะมี3ฟังก์ชันจากคลิปก่อนๆที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับมีแบบเซ็นเซอร์ พอมีคนเดินผ่านก็จะสว่างอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเปิดให้มันเซ็นเซอร์ให้มันติดตลอดก็ได้อีก2ตัวเห็นไหม ไม่ติดเลยติดอยู่แต่ว่าแบบ แสงน้อยมากอีกตัวหนึ่งก็ไม่ติดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บตัวที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้ปิดไปแล้วโอเคนะครับ เริ่มจากทำการแกะน็อตด้านหลังนะครับก็จะมีทั้งหมด4ตัว ให้เราแกะออกก่อน นะครับ น็อตเล็กๆประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อยเราก็แกะออกมาดู วงจรภายในจะเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของแผงโซล่าเซลล์ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในชุดของหลอด LED อันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แล้วก็สวิตช์นะครับ ปรับ ในแต่ละโหมดนะครับตัวนี้ เราก็ถอดออกมาดูก็ได้ ครับ อันนี้ลูกยางนะครับเก็บไว้ ก็จะมีถ่านอยู่1ก้อนนะครับเป็นเบอร์ 18650 นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนด้วย นะครับลองเปลี่ยนดูถ้าเปลี่ยนแล้วใช้งานได้ก็ถือว่าโอเค นะครับแต่เบื้องต้นนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องมีอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น หัวแรง แบบนี้นะครับสำหรับเชื่อมสายเข้าด้วยกัน ครีมตัดสายพื้นฐานนะครับแล้วก็มัลติมิเตอร์นั่นเองนะครับไว้ วัดแรงดันวัดกระแสต่างๆนะครับเดี๋ยวผมไปดู อันนี้จะเป็นถ่านใหม่นะครับ 18650 ซื้อมามันจะมีหลากหลายราคาแล้วก็ขนาดมิลลิแอมต่างกันนะครับอันนี้ผมซื้อมาตัวละ30กว่าบาทนะครับ 2,000 มิลลิแอมก็วัดดู นะครับว่าทั้งหมดกี่โวลต์ ตัวนี้ 3.93 โวลต์ นะครับ เป็นถ่านแบบชาร์จได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ก่อนพื้นฐานเลยนะครับ เราก็ทำการเช็ค อันแรกเลย นะครับเช็คในส่วนของแผงโซล่าเซลล์ว่ามีพลังงานเข้ามาไหม นะครับก็ทำการวัดได้เลย ดึงถ่านออกก่อนก็ได้นะครับ ก็เช็คได้เลยนะครับ อันนี้ให้เราตั้งย่านนะครับที่มัลติมิเตอร์เป็นไฟ DC นะครับกระแสตรงนั่นเองเราก็วัดดู นะครับ โอเคไหมฮะ สลับขั้วเราก็เปลี่ยนได้นะครับจริงๆสามารถดูได้นะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนเพราะว่ามันจะมีจ้ำสายบวกสายลบของตัวถ่านนะครับเราก็ ดูเอาโอเคนะครับเช็คดู เห็นไหมครับตัวแผงโซล่าเซลล์ก็ทำการชาร์จไฟมาที่ 30.34 เพราะว่าตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเราอยู่ในที่ร่มก็จะ ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับแผงโซล่าเซลล์ไม่เสียโอเคนะครับต่อไป เดี๋ยวเราลองแกะ ถ่านนี้ดู นะครับ แกะออกมาเลย โอเคแล้วทำการวัดดู ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นบวกฝั่งนี้จะเป็นลบ นะครับสังเกตด้วย ก็วัดดู ฐานนี้กี่โวลต์เอ่ย 2.5 โวลต์ 2.6 นะครับแบตตัวนี้น่าจะเสื่อมแล้วแหละ เปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับที่เป็นตัวใหม่ ได้ถึง 3.9 โวลต์เลย นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนฐานดูเลยนะครับเพราะว่าดูแล้ววงจรน่าจะไม่เสียหายนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนฐานเอา นะครับ ขั้นตอนให้เราบักกีตัวนี้ก่อนนะครับทำการบักกี ตะกั่วก่อนนะครับเพิ่มตะกั่วไปที่ขั้วของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ จริงๆลองดูก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องจับนิดนึงนะครับฝั่งลบแล้วก็ฝั่งบวก แบบนี้ แล้วลองทดลองเซ็นเซอร์ดู นะครับว่าจะติดไหม ก็ทำการปิดตัวนี้นะครับเพราะว่า ตัวเซ็นเซอร์มันจะทำงานเมื่อแสงมืดนะครับเห็นไหมฮะ โอเคใช้งานได้ปกติ นะครับ ถ้าปล่อยมือก็จะดับถ้าปิด ก็จะทำงาน นะครับ เราก็ลองเช็ค สายตัว2เส้นนี้ก็ได้นะครับว่ามีพลังงานชาร์จไฟมาจากตัว แผงโซล่าเซลล์ไหมครับ เราก็เช็คดูได้บวกลบนะครับ 0.2 กว่า โอเคนะครับถือว่ายังไม่เสียแต่ว่าด้วยถ่านของเรา นะครับบางรุ่น นะครับที่เป็นถ่านก๊อปมาก็จะไม่ค่อยได้คุณภาพเราก็ทำการเปลี่ยนซะ จากนั้นเดี๋ยวทำการบักกรี นะครับเพิ่มตะกั่วเข้าไปเพื่อทำการเชื่อมต่อสายตัวนี้ชุดนี้ ส่วนวงจรอื่นๆนะครับเราไล่แค่พื้นฐานพอ นะครับเพราะว่าบางชุดวงจรเนี่ยมันจะมี IC อยู่ นะครับถ้าเปลี่ยนมันก็หลายตังค์ นะครับซื้อใหม่ก็ประมาณ ทั้งชุดเลย 8-90 บาทนะครับเนี่ยทั้งแผงเลยตัวนี้ชุดนี้ นะครับราคาหลากหลายกันไป นะครับแต่ว่าอันนี้ผมลองมาเปลี่ยนดู นะครับซื้อถ่านที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับแล้วก็มาลองเปลี่ยนดูเพราะว่ามันจะทำงานได้ยาวนานมากขึ้น นะครับ ทำการบักกรีแป๊บหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับถ้ากรณีที่หน้าสัมผัสเป็นแบบนี้ นะครับเป็นสแตนเลสหรือว่าที่เราบักกรีแล้ว มันไม่ติดนะครับให้ทำการขูดออกก่อนนิดนึง นะครับทำการขูดให้เป็นแผลนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ การทำให้เกิดแผลนิดนึง เพราะว่าหน้าสัมผัสนี้อาจจะมีคราบน้ำมันอยู่ ทำให้เวลาเราบักกีเชื่อมตะกั่วเข้าไปมันไม่ติด โอเค นะครับจากนั้นก็ทำการ เชื่อม เรียบร้อยนะครับอันที่หนึ่งแล้วก็อีกฝั่ง โอเคนะครับแล้วก็ทำการเชื่อม ขั้วบวกขั้วลบนะครับดูดีๆด้วยนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบเราก็เชื่อมลบไป เรียบร้อยแล้วก็เชื่อมฝั่งขั้วบวก ถ้ามีคนช่วยจับก็จะง่ายนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ทำการประกอบ นะครับกลับไปคืน แล้วก็ชุด กระจกฝาหน้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวลูกยาง ด้านหน้าด้วยไว้ โอเค นะครับแล้วก็ทำการเสียบเข้าไป ใส่กระจกไปก่อนก็ได้ครับ โอเคแล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไป เป็นอันเรียบร้อย นะครับแล้วก็ทำการปิดฝาเลย แล้วก็ ขันน็อตลงไปนะครับ มิเตอร์ไม่ได้ใช้นานก็ร้องแล้วจะดับเองอัตโนมัติครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับลองเทสดู ลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ สว่างแล้ว นี่ก็สว่างน้อย นี่ก็สว่างตลอดนะครับแล้วก็ฟังก์ชันปิดโอเค นะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับวิธีการ DIY Modify นะครับแผงโซล่าเซลล์ นะครับ กับถ่าน 18650 นะครับ เป็นถ่านแบบชาร์จได้นะครับมันนั้นดับไปแล้วโอเค มา สรุปกันนะครับสำหรับหลายๆท่านที่พอมีความรู้ นะครับซื้อ ชุดอุปกรณ์พวกนี้ไปนะครับแล้วใช้งานแล้วหมดประกันหรือว่าอยู่ในประกันก็ส่งเคลมได้ นะครับลองคุยกับทางร้านค้าดูแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วมันหมดประกันแล้วก็ใช้งานไม่ได้ลอง แกะดูนะครับมีมัลติมิเตอร์นะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่าชุดแผงโซล่าเซลล์เนี่ยมันยังชาร์จพลังงานอยู่ไหม นะครับแล้วก็เช็คที่ถ่านดู นะครับ ว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพหรือยัง แต่ถ้าเรามีแบตตัวนี้อยู่แล้วสั่งมาแล้วลองเปลี่ยนดูถ้ามันติดก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ทำการเปลี่ยนได้เลย โอเคนะครับลองทดสอบอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย นะครับเราก็จะเอาไปติดตั้งส่วนอีก2อันที่พังเดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยน แบตเตอรี่ไปนะครับเปลี่ยนถ่าน นี้ติดแวบๆ ได้แล้ว โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ในการ modify DIY เองนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้าเรามีงบประมาณเราซื้อใหม่เลยดีกว่านะครับโดยที่เราไม่ต้องมาแกะนู่นนี่ นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ